น้ำมาไปเลยวะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่น้องที่รับชมอยู่ทางบ้าน คลิปนี้ผมมีหยังหรอกครับมื้อนี้อั่นเชฟเป่าเฮ็ดหยังกินเชฟ
หนึ่งป้า
อืม
นึ่งปลา
หนึ่งปลานิ่นครับ
ตำน้ำพริกปลาแดก
เจียวหนึ่งพริก
แจ่วปลาแดก
ตัวนี้น้ำซุป ตัวนี้ปลานิ่นใหญ่
อืม แจ่วปลาแดกตอนนี้ไงจิกอืม
ฝีมือเชฟเพิ่นนี่ตัวนี้ผู้ซอยเชฟเพิ่นเฮ็ด คือเก่าแล้วครับมื้อ อยู่อันไสอยู่โพธิ์พญาเนาะ
อืมสุพรรณโพพยา
มื้อนี้ก็อยู่โพธิ์พญาจนเละเว้ย
มืออื่นกับอ่างทองเด้อ
โพธิ์พญาครับมื้อนี้อยู่สุพรรณครับมื้อนี้ นี่แหละครับกางเต็นท์ไว้เรียบร้อยแล้วครับ ทีมงานขายไม้กวาด โอ้
มืออื่นกับอ่างทอง ประมาณวัน
กินข้าวแต่เวียนเพราะว่าหยังอันมื้อนี้ก็สิมีหยังเพิ่นมาลำเด้เนาะ
มาซ้อมเต้น
มาซ้อมเต้นมาลำเพิ่น ก็เลยพากันกินข้าวแต่เวียนครับ
ประมาณวัน อังคารหรือวันพุธดอกเดี๋ยวเพิ่นก็ไป หาไต่จิ้งหรีดให้เบิ่งดอกบัดเนี่ย
วะ ช่วงนี้หน้าแดดร้อนจิ้งหรีดคนไปไต่จิ้งหรีดแซวอยู่บ้าน
ว่าสิกลับบ้านแล้ว
มึงอั่นไปไต่อยู่ทนใหญ่คิดว่า บ่มีทนใหญ่ดอก จิ้งหรีดมันหลาย
มันซุ่มเด่นดินมันซุ่มเถอะ
เขียดก็มีอยู่หันเด้ เขียดก็อยู่หัน
เดี๋ยวห้องยี่สิว
จิ้งหรีดก็อยู่หัน
แล้วนั่นดินมันซุ่ม
อืม
ปลานิลตัวใหญ่โตเท่าฝ่ามือ
ตัวละร้อยสาว ตัวใหญ่
หืม ตัวละร้อยเศร้า อืม
ไปมาอยู่ก็มาบ้า เจอตัว
ครับเนื้อปลานิล กับข้าวเซฟ เป่าคือเก่าหั่นล่ะครับเพิ่นเฮ็ด
อยากเอานมมาย่างอยู่กับบ่กล้ามาย่าง เพราะบ่มีแล้วบ่มีเมียนำเขาเลยบ่กล้าเอานมมาย่าง
บรรยากาศรอบๆครับ วัด วรจันทร์สุพรรณ พื้นที่โล่งกว้าง สะอาดสะอ้านครับ การอยู่อั่นกับ สะอาดหม้องนอนก็ สงบยามกลางเว็นยามกลางคืนบ่สงบหมาหลาย
มาที่เซิง มันก็ไหล
มันบ่แม่นหน้ามันนี่มันเป็นบ้า
เหลือ นี่เดียว
หือ
อืม บักฮานี่
หน้านี่มันบ่แม่นหน้าหมาเสิง เดือนพฤศจิกา
ข้อยเป็นอ้วนข้อยอดบ่ได้เด้อข้อยอยากข้อยตีเอาอยู่
นี่เป็นเรื่องใหญ่ครับ นี่คือวันนั้นตรงนั้นคือวันนั้นตรงนั้นตรงนั้น เมื่อยัง
กับข้าวแซ่บครับมื้อนี้แซ่บทุกมื้อละ ชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ให้บ่าวโดม สีเกดไม่ได้ครับเด้อ
ให้บ่าวร่วมสีเกตเราทะลุนะให้เรา
ขอบคุณครับที่รับชม